แฟนคลับถามหาเมื่อไหร่ช่องเจ็ดจะเปิดเผยรายชื่อนักแสดงสำหรับโปรเจกต์ใหม่สักทีที่ก่อนหน้านี้ทางช่องได้ออกมาบอกว่ากำลังจะทำรวมถึงนักแสดงของช่องเจ็ด ที่หลายคนยังไม่มีผลงานละคร บางคนอาจจะมีเรื่องเดียว หลายคนบอกว่าน้อยเกินไป อยากให้มีอีกสักเรื่องสองเรื่อง คลิปนี้เราก็เลยจะพาทุกคนไปย้อนดูกันว่าช่องเจ็ดมีโปรเจกต์อะไรที่ช่องเคยออกมาโพสต์ว่าเตรียมจะสร้างแล้ว แต่ป่านนี้ก็ยังไม่มีวี่แววเลย เผื่อช่องเขามาเห็นคลิปเราเขาจะได้รีบเปิดสักที เพราะว่าเราก็ลุ้นเหมือนกัน ก็ไปเริ่มกันเลยดีกว่าว่ามีโปรเจกต์ละครเรื่องไหนบ้าง ที่ช่องเจ็ดเคยออกมาโพสต์แล้วว่ากำลังจะสร้าง ก็มาเริ่มกันที่เรื่องแรก เรื่องมรดกตกหลุมรัก ซึ่งโพสต์นี้ช่องเจ็ดโพสต์ลงในทวิตเตอร์ของช่อง ซึ่งก็โพสต์ไปประมาณต้นปีที่แล้วถ้าจำไม่ผิดนะ ซึ่งก็มีหลายเรื่องเลยที่มีการเปิดโผไปแล้ว บางเรื่อง on air จบไปแล้วด้วยซ้ำ แต่ก็มีอยู่เรื่องนึงที่ไม่มีความคืบหน้าอะไรเลย ก็คือละครเรื่องมรดกตกหลุมรักนั่นแหละ ผ่านมาเป็นปีแล้วไม่มีความคืบหน้าอะไรเลย หลายคนคาดเดากันไปต่างๆนานา ว่ามันคือละครซีรีส์โปรเจกต์ใหญ่ของช่อง มีทั้งหมดสี่เรื่อง แต่จะนำมารวมเป็นเรื่องเดียวกันเลย ซึ่งก็เท่ากับว่าพระนางก็จะมีทั้งหมดสี่คู่ ก็เท่ากับว่าพระเอกนางเอกช่องเจ็ดก็ต้องรวมตัวกันอยู่ในเรื่องนี้แปดคน เท่ากับว่านักแสดงที่คิวว่างอยู่ตอนนี้ ก็อาจจะมีสิทธิ์เป็นพระเอกนางเอกในละครเรื่องนี้ก็ได้ ก็มารอลุ้นกัน ถ้ามันเป็นตามนี้จริงๆนะ โปรเจกต์ต่อมาก็นานไม่แพ้กัน ก็คือละครคู่ของโก้กับมุกดานั่นเอง หลังจากที่พระเอกของเราโก้วศินโดนถอดจากละครเรื่องลางรักพรางใจ ช่องก็บอกว่าโก้เนี่ย กำลังจะมีละครเรื่องใหม่กับมุกดา และช่องก็เขียนว่าจะเปิดกล้องถ่ายทำต้นปีหน้า ต้นปีหน้าก็คือต้นปีนี้ที่ผ่านมานั่นแหละ จนจะต้นปีอีกปีนึงแล้วก็ยังมีความคืบหน้าอะไรเลยเกี่ยวกับละครเรื่องนี้ จนแฟนคลับออกมาแซวกันขำๆว่าโก้มุกคู่ทิพย์หรือเปล่าจ๊ะ ไม่มีความคืบหน้าอะไรเลย คู่ทิพย์หรือคู่จริงก็ต้องรอช่องเจ็ดออกมาให้คำตอบแล้วแหละ ก็เร็วๆนี้นะคะ อาจจะมีความคืบหน้าก็ได้ หรือไม่ก็อาจจะกลายเป็นคู่ทิพย์อย่างที่แฟนๆเขาแซวกันนั่นแหละ จริงๆคู่นี้กระแสดีมากเลยนะคะ ตั้งแต่ช่องเจ็ดบอกว่าจะได้ประกบคู่กัน เราเห็นแฟนคลับเนี่ยแต่งภาพคู่ของคู่นี้แท็กไปใน ไอ จี ส่วนตัวของทั้งคู่เต็มไปหมดเลย คือกระแสแรงมาก หลายคนรอดูคู่นี้อยู่เลย ซึ่งมุกดาเนี่ยเธอก็มีแฟนคลับมากมาย การที่เธอจะได้ประกบคู่กับพระเอกคนไหนเนี่ย เราเชื่อว่าหลายคนรอดูอยู่แล้ว โก้ก็เช่นกัน แต่ก็อาจจะเป็นไปได้นะ ที่เร็วๆนี้อาจจะมีความคืบหน้าก็ได้ เพราะโก้กับมุกดาตอนนี้มีละครอยู่เพียงแค่คนละเรื่องเท่านั้น โปรเจกต์ต่อมาก็คือละครเรื่องลมพัดผ่านดาว ที่มีข่าวว่าติ๊กเจษฎาภรณ์จะข้ามฝั่งมาเป็นผู้จัดให้กับทางช่องเจ็ดครั้งแรก ซึ่งก็มีแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือได้เล่นข่าวนี้กันไปหลายสำนักมาก แต่ตอนนั้นจนตอนนี้ก็ยังไม่มีความคืบหน้าเลยจ้า ว่าเมื่อไหร่จะเปิดโผสักที ติ๊กเจษฎาภรณ์เป็นผู้จัดทั้งทีจะเล่นเองเลยไหม และนางเอกจะเป็นใคร หลายคนลุ้นหนักมาก แต่ตอนนี้เงียบกริบ แต่ถ้าเกิดมีความคืบหน้าเมื่อไหร่ ช่องของเราไม่พลาดที่จะมาอัปเดตให้ทุกคนได้รู้แน่นอน มาต่อกันที่โปรเจกต์ต่อมาของผู้จัดมือทอง เอ ศุภชัยนั่นเอง หลังจากแม่เบี้ยจบลงก็มีโปรเจกต์ใหม่ เรื่องเสน่ห์นาง แต่เรื่องนี้เพิ่งมีข่าวหลุดออกมา ไม่ใช่โปรเจกต์ค้างสต็อกแต่อย่างใด ก็มารอลุ้นกันว่านักแสดงนำจะเป็นใคร ซึ่งละครเรื่องนี้เพิ่งจะมีการเริ่มเขียนบทเองนะคะ ซึ่งคนเขียนบทก็เป็นคนเดียวกับเรื่องแม่เบี้ยนั่นแหละ รับรองออกมาแซ่บแน่นอน กว่าจะมีการเปิดโผนักแสดงแล้วว่าก็น่าจะปีหน้านะ ก็มารอลุ้นกันว่าใครจะเป็นนางเอกของเรื่องนี้ โปรเจกต์ต่อมาเป็นละครของค่ายกันตนา ไม่รู้ว่าจะทิพย์เหมือนชื่อเรื่องหรือเปล่านะ ก็คือละครเรื่องเมืองทิพย์นั่นเอง เห็นเขาว่ากันว่าเป็นภาคต่อของเรื่องเพลิงพระนางนะคะทุกคน ไม่รู้ว่าเป็นภาคต่อหรือว่าเป็นภาคย้อนไปตอนสมัยรุ่นพ่อรุ่นแม่หรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าข้อมูลที่ได้มายังไม่แน่ชัดนะคะทุกคน แต่เขาเตรียมจะสร้างแน่นอน แต่เขาจะเปิดเผยรายชื่อนักแสดงช้าหรือเร็วแค่นั้นเอง เมื่อกี้นี้พูดถึงเมืองทิพย์ เจ้านางอนันทิพย์ก็มาเลยจ้ะทุกคน ซุปตาตัวแม่ อ้ำพัชราภานั่นเอง ก่อนหน้านี้ช่องเจ็ดเคยออกข่าวเกี่ยวกับซุปตาคืนจอ รวมถึงเธอด้วย ก็อยู่ในหนึ่งในซุปตาที่ช่องเจ็ดออกข่าวตอนนั้น ที่มีอ้ำนุ่นแล้วก็กบสุวนันท์ และช่องก็บอกเองว่า อ้ำพัชราภารับงานละครแล้ว แต่ต้องรอการเปิดโผจากทางช่องก่อน ช่องบอกว่าเปิดโผปังแน่นอน จะปังอย่างที่ช่องเขาบอกหรือเปล่า ก็มารอลุ้นกัน จะใช่โปรเจกต์เมืองทิพย์ก่อนหน้านี้หรือเปล่า ก็มารอลุ้นกันนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ทำเอาแฟนคลับดีใจเก้อเลยที่บอกว่าอ้ำพัชราภาจะได้ประกบคู่กับไมค์ภัทรเดช แถมเป็นละครของผู้จัดเอศุภชัยด้วย แต่ข่าวมาใหม่บอกว่าไม่ใช่แล้ว อาจจะเป็นพระเอกคนใดคนหนึ่งของช่องเจ็ดก็ได้ที่จะได้ประกบคู่กับเธอ ถึงแม้ว่าจะมีข่าวบอกว่าพระเอกคนต่อไปของอ้ำอาจจะไม่ใช่ไมค์ภัทรเดช แต่เราว่าตราบใดที่ช่องยังไม่เปิดโผอย่างเป็นทางการ ก็ไว้ใจอะไรไม่ได้แน่นอน อาจจะเป็นไมค์ก็ได้นะ พูดถึงไมค์ ไมค์ก็มา อีกหนึ่งนักแสดงตัวท็อปของช่องเจ็ด หลังจากต่อสัญญา แฟนคลับก็ลุ้นกันหนักมาก ว่าพระเอกคนนี้จะได้ประกบคู่กับนางเอกคนไหน ผลงานเรื่องใหม่จะเป็นเรื่องอะไร ซึ่งตอนนี้ก็ช่องก็เงียบมากนะคะทุกคน ไม่เปิดโผอะไรเลย อาจจะเป็นเพราะว่าช่วงนี้นะคะ ละครเพิ่งจะกลับมาถ่ายทำกันได้ ที่ช่องเจ็ดเปิดโผมาส่วนใหญ่หลังๆก็เป็นแต่ละครเย็นนะคะ ก็ต้องรอกันต่อไปว่าละครหลังข่าวเมื่อไหร่จะเปิดโผ เปิดโผมาอาจจะเป็นไม้ภัทรเดชก็ได้ จะได้ประกบคู่กับนางเอกเคมีใหม่ๆคนไหนของช่อง ก็มารอลุ้นกัน มาต่อกันที่เอสกันตพงศ์ แม่เบี้ยจบลง พระเอกของเราก็ยังไม่มีละครเรื่องใหม่ บวกกับตอนนี้เป็นคุณพ่อแล้วด้วย ไม่รู้ว่าจะรับงานละครอีกหรือเปล่า แฟนๆหลายคนก็คิดถึง เพราะว่าจบแม่เบี้ย ผลงานเรื่องใหม่ก็ยังไม่มี ถ้าเกิดมีกว่าจะได้ดูก็คงปีหน้านู่นแหละ มาต่อกันที่หลุยเฮด ผลงานจบไปหลายเดือนแล้วนะคะ สำหรับละครบู๊สุดมัน เรื่องทะเลเดือด แถมเรื่องทะเลเดือดเนี่ยก็ปิดกล้องไปนานมากกว่าจะ on air แต่หลุยของเราก็ยังไม่มีละครเรื่องใหม่สักที ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเมื่อไหร่ช่องเจ็ดจะมีงานละครให้เขา เพราะแฟนคลับของเขาก็คิดถึง เพราะพระเอกคนนี้นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเล่นละครบู๊ คนที่เป็นแฟนละครบู๊เนี่ยก็รอผลงานบู๊สุดมันของพระเอกคนนี้อยู่ ก็หวังว่าจะมีเร็วๆนี้นะ มาต่อกันที่ฝั่งนางเอกกันบ้าง เปรี้ยวทัศนียา มีผลงานอยู่หนึ่งเรื่อง ก็คือละครเรื่องบ่วงวิมาลา แฟนคลับบอกว่าน้อยเกินไป ควรจะมีผลงานเพิ่ม ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าช่องเจ็ดจะเปิดเผยผลงานของเธอ เรื่องใหม่ตอนไหน แต่แฟนคลับไม่ต้องห่วง ถึงจะมีเรื่องเดียว แต่สัญญายังไม่หมดแน่นอน เพราะว่าเพิ่งต่อไป แคทซอนย่าคนนี้ก็สัญญาเหลืออีกเยอะเหมือนกัน แต่ผลงานน้อยมาก เพราะว่าเธอเนี่ยรับงานละครน้อยเองแหละ ปีนี้ก็มีแค่พริกกับเกลือ ซึ่งก็น่าจะใกล้ on air แล้วแหละ แฟนๆก็รอลุ้นผลงานเรื่องใหม่ของเธออยู่ ปิดท้ายกันที่คนนี้ ทับทิมอัญญลิน นางเอกมากฝีมือของช่อง ตอนนี้มีผลงานเรื่องเดียว ก็คือละครบู๊เรื่องเสาห้า หลายคนบอกว่าอยากให้มีผลงานเพิ่ม อยากให้เล่นบทดราม่าเชื่อเฉือนอารมณ์บ้าง เพราะเธอคนนี้เนี่ยฝีมือดีมาก หลายคนบอกว่าช่องเนี่ยชอบให้เธอเล่นแต่ละครบู๊ ไม่ได้โชว์ฝีมือเลย หวังว่าเรื่องต่อไปจะได้โชว์ฝีมืออย่างที่แฟนคลับรอคอยนะ ทุกคนยังไม่หมดนะ ฝั่งพระเอกยังเหลืออีกสองคน ก็คือเวียร์ ศุกลวัฒน์นั่นเอง ที่ก่อนหน้านี้ช่องบอกว่าพระเอกคนนี้จะมีผลงานถึงสองเรื่อง เปิดโผไปแล้วเรื่องกรงน้ำผึ้ง ผลงานเรื่องใหม่แหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือได้บอกว่า เป็นละครเรื่องแม่โขง ซึ่งเป็นโปรเจกต์ของค่ายนายบีเวอร์ฟิล์มนั่นเอง แต่ก็ไม่รู้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรภายหลังหรือเปล่านะ เพราะว่าโควิดทำให้ถ่ายทำละครไม่ได้ คิวนักแสดงอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงภายหลังก็ได้ อันนี้ก็มารอลุ้นกันใหม่อีกที และอีกหนึ่งนักแสดงของทางช่องเจ็ด บูมกิตก้อง เขาก็เคยบอกเหมือนกันว่ามีละครถึงสองเรื่อง เปิดโผไปแล้วหนึ่งเรื่อง เรื่องเข็มซ่อนปลาย หรืออีกเรื่องนึงก็มารอลุ้นกันว่าจะเป็นเรื่องอะไร ก็คลิปนี้ก็เอาเท่านี้ก่อนนะคะ ทุกคนก็รวบรวมมาให้เยอะอยู่ ทั้งโปรเจกต์ที่ช่องเจ็ดเตรียมจะสร้าง รวมถึงนักแสดงของช่องที่แฟนคลับถามหาผลงานเรื่องใหม่ ก็รวบรวมมาได้ประมาณนี้ ขาดใครไปขออภัยด้วยนะคะทุกคน ใครเป็นแฟนคลับของนักแสดงคนไหน ก็อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะคะ ว่ารอผลงานของใครอยู่ รวมถึงละครที่ช่องเตรียมจะสร้าง ถ้าเกิดช่องเปิดโผมาเมื่อไหร่ หรือมีความคืบหน้า ทางช่องของเราจะมาอัปเดต ให้ทุกคนได้รู้ทันทีเลย ส่วนคลิปนี้นะคะก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ถ้าคลิปนี้นะคะ มีข้อมูลที่ผิดพลาดตรงไหน เราก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะ